เราอยากถามว่าช่วงที่โดนทัวร์หนักๆเนี่ยมีเรื่องไหนที่เจนนี่รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมรู้สึกว่าสังคมเข้าใจเราผิดบ้าง
ถ้าเรื่องหนักสุดก็ต้องเป็นเรื่องคุณพ่อค่ะ เพราะว่าเราอ่ะโดนทัวร์ลงว่าเราเนรคุณท่านแบบว่า
อ่า
โอ้อันนี้ก็แรงไป
ไม่มีวันเจริญหรอกเนี่ยไม่รักพ่อไม่เอาพ่อรังเกียจอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืม อืม
ตอนนั้นมันเจ็บหัวใจเรามากๆ คือมันเป็นเรื่องที่แบบ
โดนหนัก หนักมาก
หนักสุดค่ะนักข่าวมากที่สุดในบรรดาการทำข่าวของหนูแล้วค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ว่าจะตอบอะไรไปทุกคนได้รับผลกระทบหมด
ครับ
อืม
ถ้าตอบว่าก็มีการช่วยเหลือคนก็จะไปลงฝั่งพ่อ พอตอบว่าเราแบบนิ่งแล้วคนก็จะมาบอกว่าเราก็ไม่รักไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ คือมันเซนซิทีฟมาก
อืม
ตอบเยอะไปก็ไม่ได้เพราะคุณแม่เองเนี่ยเขาก็ตอนนั้นยังไม่ได้ยอมรับกับการที่เราไปติดต่อกับคุณพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือพ่อกับแม่เลิกกัน
เลิกกันตั้งแต่2 เดือนค่ะ
ตอนนั้นเพลงนั้นเขาดังไงอะไรอำเภออำเภอ
เลิกคุยทั้ง
เลิกคุย
คุณพ่อเป็นคนแต่งป่ะ
อำเภอ หนูเป็นคนแต่งค่ะ
อ่า
แต่มีวรรคเดียวที่คุณพ่อช่วยแต่ง ตอนนั้นก็ภูมิใจมาก ตอนที่แบบอี คือหนูมาเอามาต่อกันไม่ได้ก็มีการส่งไปให้ท่านช่วยประกอบให้หน่อยเพราะว่าท่านจะเก่ง
อ๋อ
อ๋อ
เรื่องดนตรีแล้วก็แต่งเพลง
อืม อืม
แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าใครจะมองว่าใครแต่งหนูก็ไม่ได้สำคัญ เพราะว่าสุดท้ายมันก็ออกจากปากกาลายมือของรัชนกสุวรรณเกตที่เราบอกทุกท่านไปค่ะ
เก่งนะ
อืมใช่
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากคุณพ่อแล้วเนี่ยเรื่องคุณพ่อก็ยังมีดราม่าเรื่องเพลงนี้อีก
ใช่
ค่ะ
โอ้โหแต่เราดราม่าของเขา
อืม
เออ
คือแบบ
หนัก
หนักๆ
สุด
หนัก
แล้วนะ
หนักหนัก
สุดอันนี้ก็ถือว่าสุดไหม
ค่ะ สุดค่ะ ถ้าย้อนกลับไปได้ตอนนั้นก็จะบอกตัวเองว่าก่อนจะขึ้นไลฟ์อะโทรหาผู้ใหญ่สักคนก่อนไหมอะไรเงี้ย เพราะตอนนั้นพอเรารู้สึกว่าใครว่าอะไรฉันจำหมดฉันตั้งกล้องขึ้นไลฟ์แล้วก็พูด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 
อืม อืม
โอ้โห ตอนนี้มาคิดได้แล้วว่า คนถ้ามันไม่ใช่อ่ะตอนนั้นอะไรมันก็ผิดอยู่แล้ว
เพลงดังมาก
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง